ก็สวัสดีทีมผู้บริหารนะคะ แล้วก็สมาชิกทุกๆท่านค่ะ แล้วก็รวมถึงผู้นำด้วยค่ะ ก็วันนี้ เราสองคนค่ะ ก็จะมีเรื่องดีๆ มาบอกให้ทุกท่าน นอกจากวันนี้ที่ทุกท่านจะมาลุ้นทองนะคะ มาฟังเรื่องราวดีๆ เราก็จะมีเป็น เครื่องมือค่ะ เครื่องมือทรงพลังที่จะทำให้ทุกท่านปิดการขายได้ง่ายขึ้น ขายได้ไวขึ้น แล้วก็สร้างทีมได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นค่ะ นั่นก็คือเป็น e-catalog ของ บี มอร์ ไลฟ์ นั่นเองค่ะ e-catalog คืออะไร e-catalog คือ catalog สินค้าที่อยู่ในรูปแบบดิจิตอลค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในมือถือในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์ของทุกท่านค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกๆท่านก็จะมีมือถือติดตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งง่ายมากที่จะนำเสนอสินค้าโดยที่สมมุติว่าท่านไป พบลูกค้าเราก็ไม่ต้องที่จะพกโบรชัวร์หรือว่าแคตตาล็อกที่เป็นกระดาษแล้ว เราก็สามารถเปิดจากมือถือได้เลย โดยที่ แคตตาล็อกของเรา e-catalog ของเราก็จะมีเป็น รายละเอียดสินค้าค่ะ มีรูปภาพ เป็นรูปภาพ เป็นรายละเอียดสินค้าชัดเจนนะคะ รวมถึงเป็นรายราคาแล้วก็ขนาดของสินค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ที่เป็น e-catalog ของเรานะคะ ซึ่งสมมุติว่าปัจจุบันนะคะ ออนไลน์ก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีบทบาทเข้ามาในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น เราก็สามารถที่จะส่ง e-catalog ให้กับลูกค้าผ่านทางออนไลน์ได้เลย ก็ เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่สร้างความมืออาชีพให้กับตัวเราด้วย เวลาเราไปแนะนำสินค้าให้ลูกค้าก็เป็นเครื่องมือที่ชัดเจนว่องไว แล้วก็สามารถปิดการขายได้รวดเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่ง e-catalog นี้นะก็จะส่งให้กับทุกท่านใน ไลน์ Group นะคะ แล้วก็ส่งให้ทางผู้นำ เราก็อยากให้ทุกท่านได้ลองใช้ลองแชร์กันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ว่องไวมากๆ แล้วก็ ทำให้ทุกท่าน เห็นผลนะคะ เชื่อว่าถ้าทุกท่านได้ลองใช้นะคะ มันก็จะ
มีข้อมูลครบในการในการปิดการขายค่ะ
มีข้อมูลครบค่ะแล้วก็ขายได้ง่ายขึ้น ได้ลองใช้แล้วก็จะสามารถทำให้ดูมีความ professional ได้ค่ะ แล้วก็ท่านก็จะสนุกกับการขายมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ในในส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นโปรโมชั่น สาม เดือนที่อย่างที่แนนปล่อยไปตั้งแต่ต้นเดือนนะคะอันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมชั่นที่เราเสริมมาจากโปรโมชั่นที่เป็น Product ค่ะที่เป็นโปรโมชั่นแถมโปรโมชั่นสมัครใหม่นะคะอันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่เกี่ยวกับการรักษายอดค่ะโดยเราตั้งชื่อโปรนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นสร้างทีมเพื่อสร้างให้ทุกท่านมีทีมที่แข็งแกร่งค่ะโดยที่โปรโมชั่นนี้นะคะจะเกี่ยวกับการรักษายอดอยู่ทั้งหมดสามส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะเป็นส่วนที่เราเพิ่มมาใหม่ก็คือเป็นส่วนที่ซื้อสินค้า ห้าสิบ พี วี ค่ะเพื่อเก็บคะแนน balance ทั้งสองข้างไว้ค่ะ ตอนนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รักษายอดนะคะคะแนนซ้ายขวา balance ซ้ายขวาของเราก็จะไม่ได้ถูกเก็บในรอบนั้นๆนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ เล็งเห็นค่ะว่า ถ้าเราอยากเปิดใจคนใหม่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มีเวลาทำธุรกิจเต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็เพิ่มในส่วนนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อให้ท่านที่อาจจะไม่ได้มีเวลาในการทำธุรกิจอย่างเต็มตัวนะคะซื้อสินค้า ห้าสิบ พี วี ในการเก็บ balance ซ้ายขวาค่ะไว้ใช้ในอนาคตในอนาคตก็คือการที่สะสมคะแนน balance ซ้ายขวาไว้เก็บไว้ใช้ตอนที่ทุกท่านพร้อมที่จะทำธุรกิจค่ะเพราะแนนคิดว่าการที่เราเข้ามาในผังองค์กรของเราแล้วเราเห็นคะแนนซ้ายขวาของเรามีอยู่ เราก็จะมีแรงในการขยับทำอีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่น ในอนาคตต่อไปค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะการซื้อสินค้า ห้าสิบ พี วี จะไม่ได้รับผลตอบแทนค่ะซึ่งการได้รับผลตอบแทนนะคะก็คือจะ ต้องรักษายอดเป็น เอ เอส เหมือนเดิมค่ะก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นแค่การเก็บคะแนนเพื่อไว้ใช้ในอนาคตอย่างเดียวค่ะก็ในส่วนที่สองนะคะก็คือการปรับการรักษายอดตำแหน่ง ซี อี โอ ค่ะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าการ รักษายอดในตำแหน่ง ซี อี โอ อาจจะมี จำนวน พี วี ที่ใช้สูงไปค่ะเราก็เลยปรับลดลงมาจะเป็นสองส่วนค่ะก็คือปรับลดจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือ ห้าร้อย พี วี ค่ะแล้วก็ในส่วนที่สองที่ใช้ผู้แนะนำร่วมด้วยนะคะก็คือจะปรับลดจาก ห้าร้อย พี วี บวก สาม เอ็ม พี เป็น สองร้อยห้าสิบ พี วี บวก สาม เอ็ม พี ค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราปรับเพื่อที่จะให้ทุกท่านรักษายอดเป็น ซี อี โอ ได้อย่างง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของคนที่เป็นนักขายก็จะได้โบนัสนักขายมากขึ้นค่ะ นายกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าทุกท่านซื้อมา หนึ่งพัน พี วี ในรอบนั้นค่ะจากตอนแรกทุกท่านจะได้โบนัสนักขายแค่ สองร้อยห้าสิบ พี วี ทุกท่านก็จะได้โบนัสนักขายเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งก็คือ สองร้อยห้าสิบ พี วี เป็น ห้าร้อย พี วี ค่ะก็ในส่วนนี้ก็เน้นปรับเพื่อที่จะให้ทุกท่านมีรายได้ในส่วนโบนัสนักขายมากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปช่วยในการต่อยอดสร้างทีมได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนที่สามนะคะในส่วนของ mentor ค่ะในส่วนของ mentor ก็จะเกี่ยวกับการได้รับผลประโยชน์ในช่องทางของ Family Bonus Hero Bonus แล้วก็ Friend Bonus ค่ะก็คือถ้าทุกท่านรักษายอดเป็น mentor นะคะสำหรับผู้ที่ขึ้นตำแหน่ง mentor แล้วก็จะได้ Family Bonus จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็จะได้ Hero Bonus และ Friend Bonus เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นค่ะซึ่งในส่วนนั้นทางผู้บริหารเล็งเห็นว่าการที่ทุกท่านได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นค่ะก็จะทำให้ทุกท่านมีเงินในการต่อยอดในการสร้างทีมมากขึ้นก็เลยปรับการรักษายอดลดลดลงค่ะก็คือปรับตอนแรกนะคะจากเดิม การรักษายอด M เอ็ม อี อะค่ะการรักษายอด mentor จะใช้ ห้าร้อย พี วี บวก สี่ ซี เอช ค่ะก็จะปรับลงเป็น ห้าร้อย พี วี บวกกับ สาม ซี เอช ค่ะแล้วก็หรือเพิ่มช่องทางที่สองก็คือสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีผู้แนะนำอาจจะยังไม่ได้มีทีมเยอะก็สามารถมีแค่สองแชมเปี้ยนแล้วก็ใช้คะแนนส่วนตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี เพื่อที่จะรักษายอดเป็น mentor ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าในส่วนนี้นะคะทั้งสามส่วนนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านไปเปิดใจทั้งคนเก่าหรือว่าคนใหม่ที่อาจจะหายไปแล้วมา ร่วมทำธุรกิจกันต่อค่ะ โดยที่อาจจะเริ่มต้นจากการที่แนะนำให้เขาซื้อ ห้าสิบ พี วี เพื่อเก็บคะแนนไว้ใช้ในอนาคตก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ปรับผู้นำทุกท่านนะคะ ปรับ พี วี ที่รักษายอด เพื่อที่จะให้ทุกท่านมีรายได้มากขึ้นในแต่ละรอบค่ะ แล้วก็มีกำลังมากขึ้นในการสร้างทีม แล้วก็การต่อยอดการขายในอนาคตค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแสดงให้เห็นว่าผู้บริหารทุกท่านค่ะ ทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง ก็ไม่ได้หยุดที่จะคิด แล้วก็ไม่ได้หยุดที่จะปรับทุกๆอย่างที่เป็นผลประโยชน์กับสมาชิกค่ะ ก็ยังไงก็ขอฝากในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นในบริษัทค่ะ ว่าเราพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อทุกท่านจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ